เที่ยวนี้เชียร์พลเอกประยุทธ์
ฮะ
ทำไมเที่ยวนี้เชียร์พลเอกประยุทธ์คะ
ไม่ได้เชียร์ใครเลย
ก็บอกให้อยู่10 ปีเลย
อ้าว ก็แล้วแต่สิ ถ้าอยู่โดยประชาชนต้องการอยู่แล้วทำความสุขให้ประชาชนใช่ไหม
ค่ะ
อยู่แล้วรักษาชาติศาสน์กษัตริย์ ถูกไหม แล้วพลเอกประยุทธ์ทำอย่างนั้นหรือเปล่า เวลาเนี้ยทำงั้นเปล่าทำอย่างนั้นก็ต้องอยู่สิ
โอกาสตอนนี้เนี่ยพลเอกชวลิตเนี่ย พูดมาเนี่ยมันได้สาระอะไรที่ทำให้ เห็นรูปแบบทางการเมืองหรือไม่คือภาพลักษณ์ของพลเอกชวลิตเนี่ยท่านอยู่ในฝั่งของเสื้อแดง ฝั่งของทักษิณเชียร์ทักษิณเป็นสำคัญเพราะว่า มีการแลกเปลี่ยนพรรคมีการยุบพรรคของตัวเองไปอยู่กับฝั่งทักษิณ นะครับทำให้ พูดในฐานะรุ่นพี่นะ พูดในฐานะรุ่นพี่ก็ยุบอกว่าอยู่ไปเลย10 ปีนะ อันนี้คือคำพูดสำคัญเลยนะอยู่ไปเลย10 ปี นะครับอย่าไปฟังพลเอกประวิตรหลักที่เขากำลังพูดแล้วก็เดินอยู่ตอนนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์ทำพลเอกประยุทธ์พัง พินาศเลยไม่ใช่ธรรมดา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นที่หุ้นส่วนโหวตกันมาก็เป็นประเด็นร้อนๆที่บิ๊กจิ๋วคือพลเอกชวลิตยงใจยุทธได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์แล้วก็พลเอกประวิตรซึ่งพูดถึงสิ่งที่พลเอกประวิตรเคยไปขอ นะฮะเป็น ผู้บัญชาการทหารม้ากองพันผู้บังคับการทหารม้าที่2 <coughs> นะครับมาเข้าไปพบกับพลเอกชวลิตยงใจยุทธตอนนั้นก็ เป็นผู้บัญชาการทหารบก เมื่อก่อน ตอนนั้นก็เป็นลูกน้องของบิ๊กจิ๋ว ต่อมาคราวนี้ก็บอกว่าให้ พลเอกประยุทธ์อย่าไปฟังพลเอกประวิตรมากนะครับให้ฟังตัวเองนะแล้วก็พลเอกก็ วิพากษ์วิจารณ์นะไปฟังการวิพากษ์วิจารณ์ของบิ๊กจิ๋วกันนะครับ
รัฐบาลทุกรัฐบาลอ่ะ วันนี้พวกเราพูดเรื่องอะไร พูดเรื่องพรรคการเมือง ไอ้นี่พรรคนู่นไอ้นี่พรรคนี่ไอ้นี่พรรคกำลังจะเปลี่ยนไอ้นี่หัวหน้าพรรคเปลี่ยนไอ้นี่เป็นห่วงเรื่องการเลือกตั้งไอ้นี่เป็นห่วงเรื่องรัฐธรรมนูญทำไมไม่แก้ เป็นห่วงนู่นห่วงนี่ ไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องไปห่วงอย่างนั้น การปกครองทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการแบบเผด็จการ ประชาธิปไตยราชาธิปไตยสังคมนิยม ไม่ว่าเป็นการปกครองรูปไหนเขาไม่พูดกันเรื่องที่เรากำลังพูดเดี๋ยวนี้ สิ่งเดียวที่เขาพูดกันก็คือจะทำอะไรเพื่อประชาชนได้บ้าง นั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดนะ
ฉะนั้นก็แสดงว่าการปรับครม.นี่มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากมายในการบริหารรัฐบาล
มันไม่ได้ปรับอยู่นี้มันปรับมานานแล้วกี่ทีแล้ว ปรับที ก็ทะเลาะกัน ทหารก็เข้ามาก็ว่าทหารเขาทหารก็ได้เครดิตดีตอนแรกอยู่ๆไปเครดิตก็ตกลงทุกทีก็เกิดเรื่อง แต่นักการเมืองก็ เอาพี่น้องประชาชนมาเดินขบวนอีกเดินขบวนอีกก็มีเรื่องอีกทหารก็ต้องเข้ามาอีกมันก็อย่างเนี้ยเรื่อยมาจนถึงวันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ถ้าใครถามบอกว่าสถานการณ์การเมืองจะเป็นยังไงคำตอบก็คือไม่มันก็เหมือนเดิม
อืม
เหมือนเมื่อ88 ปีที่แล้วมาตั้งแต่คุณนายปรีดีพนมยงค์เลย ยึดอำนาจมาจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวมันก็เหมือนกันจนถึงขณะนี้ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ท่านดูการบริหารงานของนายกประยุทธ์เป็นไงบ้างครับระหว่างที่ปฏิวัติมาแล้วก็มาเป็นรัฐบาล ประชาธิปไตย ในช่วง2-3 ปีเนะครับ
ทุกรัฐบาล นายกรัฐมนตรีทุกคนดีทั้งนั้นอ่ะ มีความตั้งอกตั้งใจดีถ้าไม่ดีก็คงไม่ให้เป็นนายกแน่นอนนะ เพราะนั้นสำคัญนายกรัฐมนตรีต้องรู้จักในการที่จะปรับตัวแล้วรู้ว่าขณะนี้ประชาชนมีความต้องการอะไร วันนี้เนี่ยทุกคนรู้ว่ามีความต้องการอะไรแต่สำคัญมันจะเอาเงินที่ไหน มีเงินหนี้สินเท่าไหร่8 ล้านล้าน10 ล้านล้านเห็นไหมเยอะแยะมากมายไก่กองคนจนเท่าไหร่8 ล้าน10 ล้านคน เวลานี้ GDP เป็นไงลบ 8% ลบ 10% เห็นไหมนะนี่เป็นปัญหาทั้งสิ้น เราจะแก้ยังไงอันนี้ต้องมาช่วยกันคิดนะ
จะมองว่ารัฐบาลนี้ก่อปัญหาหนี้ จำนวนมากนะฮะแล้วมันจะใช้ยังไงในเมื่อ
ก็ปัญหาที่เกิดจากปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้ อะไรไอ้ไวรัสไอ้
โควิดนะฮะ
โควิด-19 เนี่ยนะ ทุกคนก็ว่าอย่างนั้นนะ เวลานี้มันมีปัญหาจริงๆวันนี้
พ่อจะเสนอยังไงในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่รัฐบาลเป็นหนี้อยู่ในขณะนี้จะเสนอรัฐบาลยังไง
ว่าง่ายนิดเดียว บ้านเมืองเราร่ำรวยมหาศาลทำไมไม่รู้บ้าง รู้จักไหมพระเจ้าอู่ทองรู้จักปะ พระเจ้าอู่ทองทำไมเรียกพระเจ้าอู่ทอง สมัยไหน เรียกพระเจ้าอู่ทอง ขุดลงไปใต้ดินนี่ทรัพย์สินเยอะแยะมหาศาลทำไมไม่รู้จักขุด ใช่ไหม ผมไปเมื่อ2-3 วันนี้ไปที่ลพบุรี ไปเยี่ยมหน่วยที่เรียกสตล เรียกหน่วยสำนักงานตรวจ ราชการของรัฐเนี่ยสตล ไปไอ้เด็กที่ไปด้วยขออนุญาตออกไปเดินดูเอาเท้าเขี่ยๆดู เดี๋ยววิ่งมาบอกแล้วโอ้โห เหล็กมี20 ล้านตันขายได้ประมาณ 12,400 ล้าน เห็นไหม แค่ 2-3 ชั่วโมงก็ยังรู้เลย
ก็ยังให้กำลังใจท่านนายกประยุทธ์เหมือนเดิม
จำเป็นต้องให้ไม่ให้พลเอกประยุทธ์ไปให้ใคร
ลุ้นไหมคะจะอยู่ครบ4 ปี
ฮะ
เป็นรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งครบ4 ปี มีโอกาสถึงไหมคะท่าน
ใครจะไปรู้อาจจะ10 ปีก็ได้นะ
อืม
ต้องไปถาม
20 ปีไปเลยครับ20 ปีไปเลย
โสรัตสิ
อ๋อ
ต้องถามหนักๆเลยสิไม่เห็นหนักเลย
เกรงใจฮะไม่อยากให้
เกรงใจ
เห็น
ไม่อยาก
เห็นลุงป้อมเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเป็น
น่ารัก
เออ
ระดับแกนนำแล้วเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ป้อม
ใครนะ
ลุงป้อมประวิตรนะครับวงษ์สุวรรณพลเอก
เป็นหัวหน้าพรรค
อ๋อ
ประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐตอนนี้
ก็ไม่เป็นไรแต่ตัวเตี้ยไปนิดนึง
<laughs>
มีอยากจะให้คำแนะนำอะไรพลเอกประวิตรคะเพราะว่าท่านก็เคยเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองมามันมีอะไรที่เป็นบทเรียนที่หัวหน้าพรรคใหม่ควรจะพลเอกประวิตรเนี่ยเพิ่งมาเป็นหัวหน้าพรรคต้องมีอะไร
ควรจะ
ผมไม่มีอะไรท่านมีประสบการณ์สูงแล้วนี่
แนะนำ อ่าฮะ
มีประสบการณ์สูงดีอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นั่น ประเทศชาติเราเนี่ยมีหลักที่สำคัญคือชาติศาสน์กษัตริย์ใช่ไหม ชาติศาสน์กษัตริย์คือหัวใจต้องอยู่แต่จะรักษาชาติศาสน์กษัตริย์ได้เนี่ยมันมีเสาหลักอยู่5 เสา เสาแรกก็คือเสาการเมืองการปกครอง เสาที่2ก็คือเศรษฐกิจเสาที่3สังคมเสาที่4ความมั่นคงเสาที่5ต่างการต่างประเทศ ทั้ง5เสาเนี่ยที่จะปกป้องชาติศาสน์กษัตริย์ให้อยู่ได้ เสาที่สำคัญที่สุดก็คือเสาการเมืองการปกครอง แต่เสานี้ไม่ถูกต้อง เสาอื่นอยู่ไม่ได้ทำไม่ได้ไม่มีทางความสำเร็จนะ
ได้ไหมครับถ้าเผื่อ ท่านนายกประยุทธ์เขาวางมือลุงป้อมก็อาจจะขึ้นมาเป็นนายกแทนได้
ลุงประยุทธ์ไปวางมือเรื่องอะไรแล้ว
ก็เหนื่อยครับเป็นมานานแล้ว
มันก็ไม่เห็นเหนื่อยอะไรเนี่ย
นะ
ก็เห็นไปนู่นมานี่ไม่ได้เหนื่อยเลยแกก็เป็นคนดี
โอกาสลุงป้อมเป็นได้ไหมจริงๆครับ
ลุงป้อมมันเป็นรุ่นพี่ ลุงป้อมแล้วก็มีไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปแล้วก็มีป้อม
อ่าฮะ
เอ้ยขอโทษป้อมมันก็มี
ป๊อป
ไม่ใช่ป้อมแล้วป๊อป
พี่ป๊อกก่อนเลย
ป๊อปใส่ตู่ใช่ไหม
อ่าครับ
เวลานี้มันถึงกับตู่แล้วนะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นตู่ก็ต้องเกรงใจป้อมไม่มากก็น้อยนะ
อ่าฮะ
แต่ว่าการที่จะเอาเกรงใจเอาความเกรงใจมาอยู่เหนือความเจริญของประเทศชาติเป็นทียังไม่ถูกต้องนะ
เที่ยวนี้เชียร์พลเอกประยุทธ์
ฮะ
ทำไมเที่ยวนี้เชียร์พลเอกประยุทธ์คะ
ไม่ได้เชียร์ใครเลย
ก็บอกให้อยู่10 ปีเลย
อ่ะ ก็แล้วแต่ที่ ถ้าอยู่โดยประชาชนต้องการอยู่แล้วทำความสุขให้ประชาชนใช่ไหม
ค่ะ
อยู่แล้วรักษาชาติศาสน์กษัตริย์ ถูกไหม แล้วพลเอกประยุทธ์ทำอย่างนั้นหรือเปล่า เวลาเนี้ยทำงั้นเปล่าถ้าทำอย่างนั้นก็ต้องอยู่สิ
ถ้าไปฟังการวิจารณ์ของพลเอก ชวลิตยงใจยุทธเนี่ย <coughs> ก็เคยเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บัญชาการทหารบกมาก่อน เป็นคนใกล้ชิดพลเอกเปรมนะครับต่อมาหันพลิกไปเข้าร่วมกับทักษิณชินวัตรพลเอกเปรมจนตัดความสัมพันธ์เนาะติ๊กจิ๋วไม่ต้องมาไม่รู้จักกันละ พอละ นะครับที่ผ่านมามีความพยายามหลังจากเหตุการณ์พฤษภาธมิฬเนี่ย ในขณะเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬรอบแรกพลเอกสุจินดาคราประยูร เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับประชาชนในปี 2535 ประชาชนขับไล่ นะครับก็มีความพยายามจะเอาพลเอกชวลิต นะครับในฐานะผู้บัญชาการทหารบกมาเป็นนายกรัฐมนตรีในฐานะนายกรัฐมนตรีคนนอก แต่ไม่ประสบความสำเร็จดร.อาทิตย์ไม่เสนอชื่อให้ นะครับ เพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬซ้ำสองก็เลยเสนอชื่อนายอนันต์ปัญญารชุนทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ตอนนั้นพระเจ้าอยู่หัวก็ทรง มีพระดำรัสว่าสมเป็นรัฐบุรุษ สถานการณ์เรื่องของ พฤษภาธมิฬที่ประชาชนถูกฆ่าถูกยัดตู้คอนเทนเนอร์แล้วไปทิ้งที่ใดที่หนึ่งเนี่ยผมไม่บอกแล้วกันนะ ก็ปรากฏว่า <coughs> เงียบไปแล้วจบไปก็พระดร.อาทิตย์นะรอบแรกพระเจ้าอยู่หัวมาห้ามทัพเรียกสุจินดาคราประยูร แล้วก็ เรียก ลุงจำลองศรีเมืองตอนนั้นพลเอกเปรมก็ไปด้วยไปหย่าศึกต่อมาก็ ทาง พลเอกสุจินดาคราประยูรก็ยอมลาออกนะครับพอลาออกเสร็จเรียบร้อย ก็มีการโหวตให้พลอากาศเอกสมบุญระหงขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ดร.อาทิตย์เปลี่ยนโผ นะครับก็มีการอยากจะให้ <coughs> พลเอกชวลิตเป็นนายกนะแต่ปรากฏว่าดร.อาทิตย์เปลี่ยนโผอีกนะอีกรอบนึงนะมาเป็น นี่นะฮะนายปัญญารชุนกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบนะครับตอนแรกก็จะให้คุณชวนคุณชวนก็ไม่รับ <laughs> คุณชวนก็ไม่เอา นะครับแล้วก็ เป็นคุณอนันต์อีกรอบสถานการณ์ปี 35 จึงสงบลงแล้วก็มีรัฐธรรมนูญขึ้นมาก็ปีรัฐธรรมนูญปี 40 ในยุคของนายบรรหารศิลปอาชา นะครับหลังจากนั้น ก็พลเอกชวลิตก็ลงเลือกตั้งชนะเลือกตั้งก็เป็นนายกรัฐมนตรีต่อมาในปี 2540 นะเกิดฟองสบู่แตกพลเอกชวลิตก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งแสดงความรับผิดชอบลาออกจากตำแหน่งพอลาออกจากตำแหน่งเรียบร้อย นะครับก็ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา ก็ไปร่วมกับ ทักษิณชินวัตรจนเป็นที่มาของพลเอกเปรมท่านก็ นะก็ตัดความสัมพันธ์ไป จนกระทั่งท่านเสียชีวิตพลเอกชวลิตก็ยังอยู่ นะครับ คำพูดของพลเอกชวลิตตอนนี้ต้องฟังในฐานะอะไร นะครับก็ฟังในฐานะผู้อาวุโสนะที่ผ่านเรื่องปัญหาบ้านเมืองเรื่องพูดเรื่องพระเจ้าอู่ทองพูดเรื่องโน่นนี่นั่น เอามาเป็นสาระสำคัญในการ วางยุทธศาสตร์ทางการเมืองของรัฐบาลได้หรือไม่ไม่ได้ก็ไม่ได้จะฟัง เอาเรียนตรงๆได้แต่ฟัง นะเมื่อก่อนพลเอกชวลิตเป็นคนกำหนดสถานการณ์บางประการ บางเหตุการณ์ นะครับเช่นยุค 66/23 ก็เป็นผู้บัญชาการทหารบกพลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้พลเอกชวลิตไปทำตามนี้ ตอนนั้นสมัยนั้น นะครับมาตอนนี้ พลเอกชวลิตก็หย่ากับเมียซึ่งจะไม่ผิดคุณหญิงหลุยนะครับแล้วก็ต่อมาก็ไปได้ภรรยาใหม่ตอนนี้ก็รู้สึกผมเป็นโอกาสการโชว์เมียเป็นสำคัญนะครับไปอยู่ที่ห้องแถว นะ <coughs> ครับ โอกาสตอนนี้เนี่ยพลเอกชวลิตเนี่ย พูดมาเนี่ยมันได้สาระอะไรที่ทำให้ เห็นรูปแบบทางการเมืองหรือไม่คือภาพลักษณ์ของพลเอกชวลิตเนี่ยท่านอยู่ในฝั่งของเสื้อแดง ฝั่งของทักษิณเชียร์ทักษิณเป็นสำคัญเพราะว่า มีการแลกเปลี่ยนพรรคมีการยุบพรรคของตัวเองไปอยู่กับฝั่งทักษิณ นะครับทำให้ พูดในฐานะรุ่นพี่นะ พูดในฐานะรุ่นพี่ก็ยุบอกว่าอยู่ไปเลย10 ปีนะ อันนี้คือคำพูดสำคัญเลยนะอยู่ไปเลย10 ปี นะครับอย่าไปฟังพลเอกประวิตรหลักที่เขากำลังพูดแล้วก็เดินอยู่ตอนนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์ทำพลเอกประยุทธ์พัง พินาศเลยไม่ใช่ธรรมดา นะครับอยู่ไปเลย10 ปีอย่าไปฟังประวิตรเนี่ย นั่นก็เป็นคำตอบนะ คือที่มาได้ทุกวันนี้เพราะพลเอกประวิตรนะพลเอกประวิตรเป็นส่วนหนึ่งแต่คนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆที่เริ่มต้นสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยคือพลเอกเกษมนภาสวัสดิ์จำไว้ให้ดีเลยนะ เป็นอาจารย์ของพลเอกประยุทธ์ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ต้น เป็นผู้ปิดทองหลังพระมาโดยตลอดถ้าไม่ได้พลเอกเกษม พลเอกประยุทธ์ไม่มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีเลยวันนี้ผมพูดครั้งแรก นะครับ ทั้งพลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์ นะครับ แล้วก็พลเอกประยุทธ์เป็นลูกศิษย์ของพลเอกเกษม นามสกุลนภาสวัสดิ์ท่านเป็นคนดีมาก อยู่กับพลเอกเปรม มาโดยตลอดทั้งชีวิต จนกระทั่งพลเอกเปรมสิ้น ถ้าไม่ได้ท่านนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ได้มีชีวิตยืดยืนยาวไม่ชนะการเลือกตั้งครั้งล่าสุดก็เพราะพลเอกเกษม เอาตรงๆเลย นะครับ พูดมาหลายปีแล้วไหนๆก็บอกแล้วมันเลยเวลามาแล้ว นะครับมาเล่าให้ฟัง ผมต้องเรียนหุ้นส่วนนะครับว่าการเมืองบางครั้งมันไม่ใช่ในสิ่งที่คุณเห็น เพราะสิ่งที่คุณเห็นมันไม่ใช่ นะครับ สิ่งที่คุณเห็นมันไม่ใช่ เพราะสิ่งที่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็น นะครับ ตอนนี้คนส่วนใหญ่รู้ไหมไม่รู้หรอกแต่เริ่มมารู้จากผมบอกเลย <laughs> คือท่านอายุมากแล้ว ควรจะยกย่องท่าน นะฮะแล้วก็พลเอกประยุทธ์ในวันครูครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์ก็ไปกราบ เชิญมาเป็น อาจารย์ในวันครูและก้มกราบท่าน นะพลเอกประยุทธ์รู้ดีว่าถ้าไม่ได้พลเอกเกษมเนี่ยไม่มีทางหรอก นะครับถ้าไม่ได้พลเอกเกษมก็ไม่มี9มาตราส่งไปให้ โอ้มันมีหลายอย่างนะไม่พูดแล้วกันนะเอาที่พอทราบ ตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนว่าคำพูดของ บิ๊กจิ๋วสามารถนำมาเป็นสาระได้ไหมถ้าพลเอกประยุทธ์ไปฟังบิ๊กจิ๋วนะเจ๊งเลย เจ๊งเลย นะครับเจ๊งทันทีเลยไม่ใช่เจ๊งธรรมดา นะครับก็ หลักนี้มันคือหลักการยกศัตรูมันมีทฤษฎีของมัน ผมไม่บอกแล้วกันมันเป็นความลับของชาติอย่าฟังแล้วกัน นะอย่าฟังฟังไม่ได้ นะครับถ้าฟังเอามาใช้เมื่อไหร่โอ้โหไปเลิกฟังมันมีปัญหากับพลเอกประวิตรเมื่อไหร่เจ๊ง นะ ทั้ง3ท่าน ทั้งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์ต้องเดินไปร่วมกัน ไปให้ได้ นะครับไปถึงที่สุดนะครับไปฟังบิ๊กจิ๋วตอนนี้มันไม่สาระอะไรหรอกนะเขากำลังมีธุรกิจที่กำลังทำเกิดขึ้น นะครับกำลังโชว์ว่ามีศักยภาพทางการเมืองโชว์เพื่อจะมาเป็นแทนพลเอกเปรม นะครับโชว์ว่ามี ความรู้เรื่องการเมืองแต่ความจริงเขากำลังถมธุรกิจบางอย่าง โดยเฉพาะธุรกิจข้าว นะครับแล้วก็เป็นการโชว์ศักยภาพบางประการนะครับเกี่ยวข้องกับสวที่ผ่านมาด้วยนะครับซึ่งมีการทำอะไรบางอย่างซึ่งผมไม่อยากพูดถึง สรุปก็อย่างที่เห็นนะพลเอกเปรมไม่เอาด้วยนะครับเป็นรุ่นใกล้เคียงสิเป็นรุ่นเพื่อนเพื่อนท่านไม่เอาด้วยไปคบกับฝั่งทักษิณสิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองรู้การเมืองก็รู้ให้จริงรู้ให้ลึกนะครับไม่ใช่รู้แค่ตามองเห็นว่ารู้แค่ตามองเห็นมันไม่ใช่เอามาวิเคราะห์มันไงก็ไม่ถูก ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
พื้นโลกกว้างใหญ่ พื้นทรายกว้างตา พื้นน้ำกว้างกว่า พื้นป่ากว้างไกล เอาเลือดแลกมา สร้างบ้านแปลงป่า ทำมาหากิน แผ่นดินนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันมีไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในนามีข้าวกองใหญ่ ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษปางมานี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันนี้ไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไม้ใส่รองเท้ากันคนละสีแต่แผ่นดินนี้ต้องเดินก้าวไป หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน